เคโนสวัสดีค่ะ แปลงนี้คนขายเขาบอกว่าคุ้มที่สุดแล้วนะคะทุกท่าน จริงหรือเปล่าเอ่ย มาชมกันเลยค่ะ บ้านในโซนศิลาใกล้โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาดเนื้อที่ 100 ตารางวาค่ะ ราคา 2,590,000 บาทนะคะ บ้านมือสองสภาพดีพื้นที่กว้างขวางค่ะ อยู่ในโซนหนองไผ่ศิลามข.ขอนแก่น พื้นที่เหลือเฟือมากๆสำหรับการใช้สอยและจัดสวนค่ะ บ้านชั้นเดียวนะคะ เป็นบ้านมือสอง 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พร้อมพื้นที่ 100 ตารางวา การเดินทางที่สะดวกค่ะ อยู่ในซอยสุขสมทรัพย์นะคะ เข้าออกง่ายค่ะ อยู่ใกล้มข. 7 กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาลศรีนครินทร์ อยู่ใกล้ตลาดนะคะ แหล่งช็อปสะดวกมากค่ะ สนใจไม่ควรพลาดนะคะ ติดต่อนัดชมพื้นที่กันได้ หรือต้องการเจรจาต่อรอง อย่างไรคุยกับผู้ขายได้เลยค่ะ ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนะคะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะเราเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ